สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปหาสินค้าขายของ oatonline นะครับ จริงๆวันนี้นะ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะฮะกะว่าจะไม่มีคลิปแล้วนะครับ แต่ด้วยความที่เรากดไปดูเล่นๆ <laughs> ความเปรี้ยวของโอ๊ตเองนะครับ ก็เลยเจอสินค้าตัวหนึ่งแล้วแบบ ฮะ มันต้องเอามาพูดให้ได้ มันต้องเอามาพูดให้ได้จริงๆ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขายของนิดนึงนะครับผม oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของ eBay Amazon แล้วก็ช่วงนี้มี eBay Dropship นะครับ ใน part ของ eBay เนี่ย เรากล้าการันตีคืนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น eBay หรือ eBay Dropship นะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะฮะ at oatonline ประเด็นง่ายๆ เรียนไปแล้วขายไม่ได้ก็เอาตังค์คืนไป แต่เรียนแล้วขายได้คุณก็วิน เฮ้อ มีแต่ได้กับได้ ไม่เป็นไรเลยนะครับ เรากล้าการันตีคืนเงินเลยนะครับ ตัวคอร์สนี้มั่นใจมากๆนะฮะ ศูนย์หกหก หนึ่งห้าเก้า เก้าสามเก้าเก้า ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ กระซิบกระซิบ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลย สินค้าตัวนี้นะฮะ ขายได้ที่ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสอง บาท นะครับ อืม เจ็ดพัน เอ้ย ผมแคปไทยมาบอกว่า ลืมแคปไม่เป็นไร แล้วด้วยความที่มันเป็น magic นะฮะ คอมพิวเตอร์ เดี๋ยวเราจะไปแคปได้ ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ ดูลางๆแล้วกันนะเพื่อนๆ ดูลางๆ ผมว่าหลายๆคนเดาได้ไม่ยาก เจ็ดพันหกร้อยเก้า ตีไป เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะ มันขาดอีกไม่กี่บาทเอง เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ สินค้าชิ้นนี้ขายมาได้แล้วสองโซ ว้าว ประเด็นแล้วออกเมื่อไหร่ ไอ้เขียวมันไม่บอก มันก็มาเจาะลึก วันนี้วันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ เขาขายได้เมื่อ สิบสอง มกราปีนี้ ก็ไม่นาน ไม่นาน ไม่นานมาก ใช่ไหม ไม่นานมากนะครับ เราจะไปดูต้นทุนในไทยกัน นี่ครับ ต้นทุนในไทย รุ่นเดียวกัน ก๊อปปี้รุ่นมาเลยจาก eBay สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท รุ่นนี้ขายบน eBay มีคนยอมจ่ายที่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ลบหน่อย เอาเครื่องคิดเลขหาย เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอาตีไป คูณจุดแปดก่อน หักค่าธรรมเนียม ลบค่าของ สองพันห้าสามร้อยห้าสิบ มันยังมีค่าขนส่ง แต่ผมบอกเลยว่าผมให้แม็กซิมัมเลย ค่าส่งให้ สองพัน เลยครับ หักค่าส่งไป สองพัน เลย เมื่อกี้เราหักค่าของไปแล้ว หักค่าส่งไปแล้ว ยังเหลือครับ อ๋อ ผิดผิดผิด อ่ะ นะครับ เมื่อกี้มีปัญหาเทคนิคกลับมาใหม่ อ่ะ เมื่อกี้นะ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอาใหม่เลยนะ เจ็ดพันเจ็ดร้อย หัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ลบค่าสินค้า มันก็จะเหลือค่าส่งกับกำไรใช่ไหม ผมให้ค่าส่ง สองพัน ไปเลย ชิ้นนี้กำไร หนึ่งพันแปดร้อย ผมว่าเพื่อนๆลองหาหม้อหุงข้าวขายดูนะฮะ น่าสนใจพอสมควรเลยนะ หรือเพื่อนๆสมาชิก eBay โอ๊ตออนไลน์นะครับ อยากได้เฉลยรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ จัดไว้รอแล้วนะครับ หม้อหุงข้าว ยี่ห้ออะไร รุ่นอะไร ลิงก์สินค้าอะไร อยากได้เฉลย เราบอกแล้วว่าโอ๊ตออนไลน์ เราดูแลเพื่อนๆ ที่มาเรียน eBay อยากให้คุณขายดี มีกำไร ดูแลดีโคตรๆ จัดมา บี ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง สอง แอล สอง แล้วจริงๆ ไอ้คลิปเนี้ยมันไกด์ละ มันไกด์ไลน์คุณเลยว่า เฮ้ย หม้อหุงข้าวมีตั้งกี่รุ่น หารุ่นดีๆ ที่ลูกค้าต้องการ จัดเต็มเลยครับ แล้วบอกเลยนะ ขายกับเรา เดี๋ยวผมจะพยายามหาหม้อหุงข้าวมาลงในร้าน dropship กับโอ๊ตออนไลน์ด้วย เลือกรุ่นที่แบบการันตีเลยว่าขายได้ แล้วค่าส่งถูกกว่าไปรษณีย์ไทยให้ด้วย เอาสิ บอกเลยนะ หม้อหุงข้าวนะ ส่งกับโอ๊ตอะ สั่งสินค้าโอ๊ตอะ ค่าส่งถูกกว่าไปรษณีย์ไทยแน่นอน การันตี เพราะมันหนัก อะไรหนักๆเนี่ยตอนเนี้ยไปรษณีย์ไทยไม่ใช่ถูกแล้วนะ ช้าด้วย ได้เป็นเดือนเลย อืม แหม ปลื้มมันนี่ปลื้มจริงๆ อ่ะ อย่าลืมนะ สมาชิก eBay โอ๊ตออนไลน์นะครับ ขอเฉลยที่โค้ด บี ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง สอง แอล สอง เราจะทำตามสัญญา เราอยู่กันมาหลายปี และคุณก็อยู่กับเรา ถูกไหมครับ อ่ะ คลิปของโอ๊ตออนไลน์นะครับ ก็จบในคลิปนี้ ถ้าเจอเรานะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์บน Facebook แต่ถ้าเจอเราบน YouTube ยังไงก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่ง และดูคลิปเราเยอะๆ เป็นไอเดีย คลิปนี้แม้คุณจะไม่ได้เรียนกับเรา แต่คุณก็เห็นแล้วว่าหม้อหุงข้าวขายได้กำไรเป็นพันเลย ลองไปหาหม้อหุงข้าวและ keyword ดีๆ โพสต์ขาย แต่นั่นแหละ สมาชิกของโอ๊ต ซึ่งเรา วี ไอ พี กันอยู่แล้ว จัดไป อย่าลืมนะฮะ บี ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง สอง แอล สอง กำไรโคตรดีเลย และเดี๋ยวผมจะเข้าคลังสินค้า dropship ของผม ผมจะหาแหล่ง รวบรวมนะฮะ ชิ้นนี้กำไรเป็นพัน มาให้กับเพื่อนๆสมาชิก dropship ไม่ต้องกลัว หม้อหุงข้าวมีหลายยี่ห้อหลายรุ่นมาก แม่งมีเป็นร้อยๆเลย เผลอๆมีเป็นพันรุ่นด้วย แต่เราต้องเลือกรุ่นที่ ได้รับการยอมรับจากลูกค้าและขายได้จริงมาแล้ว กำไรดีด้วยเป็นพัน จัดไป ไปแล้วครับ จบคลิปนะ